ความ แล้วก็ประมาณ652ปีนะคะที่ผ่านมายังไงท่านไหนอยากรู้รายละเอียดเนาะก็เข้าไป search ใน Google ได้นะคะ เจดีย์กุดนะคะที่แม่เหียะนะคะ ดูแม่น้ำ สวัสดีทุกท่านนะคะตอนนี้มองไม่เห็นชื่อว่าใครเข้ามาบ้างขอบคุณนะคะ12ล้านดวงใจนะคะ พี่ปั๊บอยู่ใช่ไหมคะยังไงเดี๋ยวท่านที่ได้ เงินรางวัลเนาะได้เงินรางวัลเมื่อคืนนี้เดี๋ยวติ๋มจะกลับไปติ๋มจะทำการประสานงานโอนให้นะคะท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดต่อติ๋มมาทางไลน์ก็เดี๋ยวกลับไปก่อนเนาะติ๋มจะ งั้นทางไลน์ให้นะคะ โอ้ยง่วง น้ำร่วง
ขอบคุณนั่งๆหลายๆ
แดดร้อนตอนนี้แดดร้อนมาก ติ๋มมองไม่เห็นนะคะแดดตอนนี้แดดเปรี้ยงพี่ ประภาดาสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ ดูแม่น้ำนี่ก่อนนะดูนะคะวิวสวยมากค่ะฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นว่านจับฝันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมืองนะคะใครรู้จักบ้าง ก็ตอนนี้มองไม่เห็นนะแดดร้อนนะคะแดดจ้ามองไม่เห็น แสงสะท้อนติ๋มก็มองไม่เห็นตอนนี้ก็ขออภัยนะคะท่านไหนเข้ามาแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่านนะคะดูภาพรวมอีกครั้งหนึ่งเนาะ โอ้ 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 ถ้าจะไปห้องกันเด้อขอไลค์กันกำเดียว แดดส่องสายตามองไม่เห็น ใครเข้ามาบ้างตอนนี้ขออภัยด้วยนะคะ ทุกท่านเลยเนาะ70 ล้านดวงใจขอบคุณมากๆ พี่รัตดาวัน แล้วก็พี่สาวน้อยบ้านนาใช่ไหมคะ พี่ประภาดา และใครอีก พี่แซบนัวใช่ไหมคะแซบนัวเข้ามาใช่ไหมคะ มันมองไม่เห็น มองไม่เห็น ตอนนี้หาแดด <laughs> มองไม่เห็นรายชื่อ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เจดีย์กุด นะคะ มีอายุประมาณ652ปีนะคะนี่ ที่อยู่กับ ตำบลแม่เหียนะคะนี่ ใครมาลูกโดม ครับผมขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ไปเลย ดูบรรยากาศนะ
สบายใจแล้วเนาะ สบายใจ